สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับเจเป็ก Pekky the Angel แล้วสำหรับวิดีโอนี้นะคะจะทำแบบง่ายๆเร็วๆและสั้นๆแต่แบบมีความตื่นเต้นกับวิดีโอนี้เพราะว่าเราจะมาเปิดถุงอันนี้กันนี่ก็คือถุงของ Innisfree นะคะซึ่งถุงนี้เนี่ยเป็น Holiday Set สำหรับ christmas ปีใหม่นี้นะคะจะบอกว่าของน่ารักมากมุ้งมิ้งมากเพิ่งไปงานเขามาจะให้ดูอย่างแรกเลยก่อนที่จะมาเปิดถุงนั่นก็คือสิ่งนี้ค่ะสิ่งนี้นะคะดูเผินๆเนี่ยมันจะดูเหมือนแบบเอ้ยอะไรทำไมแบบมันเป็นสีขาวๆจริงๆแล้วมันเป็นสีไม้เป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะแล้วเขาก็ให้เรามาต่อเองเป็นแผ่นๆนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีสีนะคะให้เรามาระบายก็จะเป็นสีแบบนี้เห็นไหมเขาก็จะมีพู่กันของเขามาเป็นพู่กันจาก Innisfree เลยนะคะสามารถใช้ระบายได้นะคะความพิเศษของเจ้าสิ่งนี้คืออะไรรู้ไหมเดี๋ยวจะให้ชมกันนะคะ ได้ยินปะ มันคือ music box อะค่ะซึ่งมันแบบน่ารักมาก แล้วมันก็ไม่ได้มีรูปเดียวที่เห็นเนี่ยมันยังไม่เสร็จก็คือว่าเจ๊เนี่ยยังระบายสีไม่เสร็จเจ๊อยากได้ต้นสนที่เป็น white christmas นะก็เดี๋ยวก็จะระบายให้เสร็จนะคะจะให้ดูจะแอบอวดว่าจริงๆแล้วมันมีกี่แบบกี่ลายนี่จะเอาอันนี้ให้ดูเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดด้วยกันนะคะหลายลายมี3ลายเนอะมีตัวซันตาคลอสแบบนี้มีกวางอย่างนี้นะคะกวางเรนเดียร์แล้วก็มีต้นสนน่ารักนะมุ้งมิ้งเนอะเหมือนแบบเหมือนที่พระเอกเกาหลีเนี่ยเขาก็จะมาแบบ มาไขให้เราฟัง ข้างๆหูเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับเซตแรกนะคะที่อยากจะให้ดูเฮ้ยมันน่ารักจริงๆนี่อันนี้นะคะเป็น Innisfree Perfume Hand Cream นะคะเป็น Christmas Gift Set นะคะมีอยู่ด้วยกัน1 2 3 3 ลายแล้วก็มี3กลิ่นนะคะ30 ml นะคะราคาก็ไม่แรงค่ะเพราะว่าราคาเนี่ย370 บาทเท่านั้นมันน่ารักมากเหมาะสำหรับเป็นของขวัญนนะคะไปที่เซตต่อไปกันเลยแต่ละเซตนี่แบบ packaging โดนใจมากดูเซตนี้ดิ เฮ้ยดูดีดูดีน่ารักเปล่าอันนี้นะคะเป็น Super Volcanic Clay Mousse Mask นะคะอันนี้ก็น่ารักเนาะคือแบบมันน่ารักมากอะแพ็กเกจมันอาจจะใช้หมดแล้วก็แบบอยากจะเก็บกล่องไว้อะให้ดูด้านในกันว่าเป็นอะไรอันนี้นะคะจะเป็นมูสนะคะเป็น มาสก์หน้าแบบมูสนะคะทำจากหินภูเขาไฟนะคะจะช่วยดูดซับแบบความมันแล้วก็สิ่งสกปรกออกจากหน้าแล้วก็เอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไปนะเนื่องจากมันมีแร่ธาตุจากหินภูเขาไฟก็จะช่วยบำรุงหน้าเราด้วยตัวนี้เป็นมูสใช้ง่ายนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็เป็น cleansing foam มากับโทนเนอร์ทั้งเซตเนี่ยน่ารักน่ารักเนี่ยราคา 770 บาทเท่านั้นนะจ๊ะเฮ้ยมันน่ารักมากคือแบบประทับใจในความน่ารักของมันเอามันกลับหัวนี่นะโอเคเอาไม่ใช่ <laughs> เอามันน่ารักมากอะมันน่ารักมากจริงๆชอบยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดรีบไปเพราะว่าคลิปนี้อยากจะทำให้มันสั้นๆเนาะอ่ะต่อมา เซตนี้อ๋อ อันนี้ก็เป็นสีแดง สีแดงน่ารักสดใส เซตนี้นะคะก็คือ Innisfree The Green Tea Seed Serum เซตนี้จะบอกว่าเป็นเซตที่ขายดีมากของ Innisfree อีกเซตหนึ่งนะคะ ด้านในนะคะก็จะมีแบบ Green Tea Seed Serum ซึ่งเป็นตัวดังของเขาเลยนะคะ เป็นเซรั่มตัวแรกที่ลงก่อนบำรุงผิวนะคะ จะช่วยให้ สิ่งที่เราบำรุงผิวไปไม่ว่าจะเป็น moisturizer หรือเซรั่มต่างๆทำงานได้ดีมากใช้แล้วน่าจะนิ่มมากนะคะ มันก็จะมาด้วยกัน 4 ตัวนะคะ ในนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ก็จะมี balancing skin นะคะ แล้วก็มี green tea balancing lotion แล้วก็มี sleeping pack ด้วยมาครบเซตเลย เซตนี้ราคา 1,000 บาทค่ะ แต่เราไม่พูดถึงเรื่องราคากันแล้วกันเนอะดูความแบบน่ารักมุ้งมิ้งของ Holiday Set ของเขากันดีกว่า อุ้ยนอกจากนั้น limited edition ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะ ตัวนี้เป็นตลับ cushion นะคะ เฉพาะ christmas นี้นะคะ เป็น limited นะคะจาก Innisfree นะคะ มีด้วยกัน 3 สี สีที่เจ๊ได้มาเนี่ย เป็นสีขาว น่ารักป่ะเป็นกวางเรนเดียร์เขายังมีสีแดงแล้วก็สีเขียวอีกด้วยนะคะ ลายก็จะต่างกันไปใครที่ชอบสะสมนะ ใครที่เป็นแฟนเป็นนักสะสม limited นะ พลาดไม่ได้เลยสำหรับ Holiday Collection ของ Innisfree นี้บอกเลยมันมุ้งมิ้งน่ารักมากอะและจริงๆแล้วเขายังมีอีกหลายเซตด้วยกันนะคะ ตามที่เห็นนี้เลยนะคะ น่ารักทุกเซตเลยนะคะ มีเซตหนึ่งที่เป็นเทียนหอมเราได้ข่าวว่าแบบหาที่ไหนก็ไม่ได้แล้วมันหมดแล้วต้องคอยจับจองกัน โอเค วันนี้หมดแล้วนะคะสำหรับการเปิดถุง Innisfree นะคะ ใครที่อยากดูคอลเลกชันนี้ก็สามารถไปดูได้ที่ร้าน Innisfree นะคะ อย่าลืมนะคะ ก็สามารถไปซื้อกันได้นะคะ เป็น limited แค่ช่วง christmas ปีใหม่เท่านั้นค่ะ ไว้วันหลังเรามาเปิดถุงอื่นกันอีกนะ วันนี้ทำแค่นี้แหละ สวัสดีค่ะ